ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมามีเรื่องของเดลต้าติด ที สอง นะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับนะก็คือคิดเผื่อไว้แล้วล่ะนะครับทีเนี้ยปัญหาต่อไปคือว่าการที่เดลต้าลงอ่ะมันจะปิดประตู upside ของ SET Index เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเดลต้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตุลาคมปีที่แล้วครับนะเพราะอย่างตุลาคมปีที่แล้วนะครับ นะฮะเท่าที่จำความได้เนี่ยนะครับเดลต้าเนี่ยขึ้นไปปิด high ที่อ่าเดี๋ยวผมดูราคาก่อน เดลต้าขึ้นไปปิด high ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็พอวันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับพอวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ อ่าเดลต้า ลงมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดลต้าออกข้างนะครับ เดลต้าออกข้างหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับแล้วพอหลุดจากอ่า ที หนึ่งนะครับก็มีสวิงอยู่บ้างนะครับแล้วก็ลงตามตลาดโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เดลต้าติด ที สอง เนี่ยมันจะปิดประตู upside SET Index ไปเลยหรือเปล่านะครับ นั่นคือ content ที่ผมคิดจะทำเมื่อวานนะครับ แต่พอมีเรื่องเมื่อคืนปุ๊บ นะครับเรื่องใหม่ครับคุณทรัมป์ขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับของภาษีเดิมกับจีนนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดโลกเนี่ยสวิงลงหมดเลยนะครับเปิด high ปิด low นะครับเหตุเกิดตอนสี่ทุ่มนะฮะ ก็ ต้องรอดูนะครับวันจันทร์เราหยุดพอดีนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตลาด อ่าตลาดจีนจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็ เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับกับเรื่องนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับมาประเมินประมวลผลกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะ เรียนคอร์สออนไลน์นะครับนะจาก indicator สู่การเข้าใจ flow เพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำในโลกที่เปลี่ยนเร็วนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับอาจจะวันนี้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมต้องทำคลิปใหม่แล้ว นะครับนะ ก็ในคลิปเนี่ยนะครับในคอร์สเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ คุณก็จะได้วิดีโอเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวซึ่งเป็น process ทั้งหมดของกระบวนการทางการเงินนะครับว่าในภาพใหญ่ของของ flow เนี่ยเป็นยังไงนะครับนะฮะจากหนึ่งจากขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนที่ห้านะครับแล้วก็คลิปล่าสุดซึ่งผมก็เพิ่งจะส่งให้กับ ทางทีมงานของ Skill Lane นะครับให้เขาช่วยอัปโหลดให้ก็คือ กรณีศึกษานะครับในในใน ใน ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วเดี๋ยวคงต้องรีบทำใหม่อีกนะครับเพราะว่า มันเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะมีผลต่อกระแสโฟแน่นอนนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุณจะได้เรียนคอร์สออนไลน์ไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วเรียนแล้วจบนะครับ นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เรียนไปเรื่อยๆครับเพราะผมจะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านใด อยากเรียนคอร์สออนไลน์นะครับมีช่องทางเดียวนะครับคือใน Skill Lane นะครับสอบถามรายละเอียดก็เพิ่มเพื่อนนะครับ แอท สองสี่หนึ่ง อี เอ ที เอ็น อี นะครับจะเปิดบัญชีหรือจะคอร์สออนไลน์ก็ตามที่ท่านสนใจนะครับ สำหรับเนื้องานนะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเปิดบัญชีนะครับอันนี้คือผลงานของเรานะครับนะผลลัพธ์ของเรานะครับอย่างลูกค้าท่านนี้นะครับที่เคยเล่าให้ฟังครับเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วว่าภารกิจที่ผมจะต้องทำคือแก้ไขหุ้นของลูกค้านะครับจากที่มีหุ้นไทยจำนวนมากนะครับมาเป็นตลาดโลกนะครับเนี่ยก็จะสังเกตนะครับว่าจากวันที่ วันที่แปดพฤษภา นะครับแปดพฤษภาเนี่ย มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนหุ้นไทยลดลง นะครับทุกอย่างก็เดินมาได้ด้วยดีครับนะจนมาเจอเมื่อคืนนะฮะ ก็เมื่อคืนในตลาดโลกเนี่ย ลบประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับพอลูกค้าผมท่านเนี้ยเอาท่านนี้นะเนี่ยล่าสุดที่เพิ่งทำบัญชีเนี่ยลบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับลบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับก็ลงตามตลาดโลกนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับอันนี้เป็นลูกค้าที่ ที่ทำงานร่วมกันกับกับน้องในทีมนะครับนะกับน้องโอมนะฮะ ก็เกือบปีแล้วนะครับก็ประมาณแปดเดือนกว่าแล้วนะครับ เอ็น เอ วี ก็คือเกาะตลาดโลกนะครับเมื่อคืนก็คงจะลงมา <coughs> นะฮะแล้วก็นี่คือลูกค้ารายใหม่นะครับเนี่ยที่เพิ่งเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ย เราอยากจะ ควบคุมผลลัพธ์นะครับของพอร์ตลูกค้าเนี่ย ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับเพราะอย่างที่บอกเห็นไหมครับว่าตลาดโลกเนี่ย มีปัจจัยเกิดขึ้นเนี่ย มันสามารถอธิบายได้ นะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ได้นะครับมันคนละเรื่องกับ ตรรกะแบบไทยๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าประมวลสถานการณ์กันยังไงนะครับ เหตุการณ์ครับเหตุการณ์ก็จะคล้ายๆกับเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ ก็คือ stage ที่หนึ่งนะครับก็คือประกาศขึ้นภาษีแบบกระทันหันโดยที่ไม่ระบุ นะครับไม่ระบุรายละเอียดให้ครบนะครับทีนี้มารอบนี้ก็เล็งเป้าไปที่จีนอย่างเดียวนะครับประกาศขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่จีนนะครับแล้วก็ตลาดก็ลงนะครับ stage ที่สองเมื่อคืนก็ลงถูกไหมครับทีเนี้ยพอผ่านไปสามสัปดาห์ใน stage ที่แล้วเนี่ย ในเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ย stage ที่สามเนี่ย ก็คือว่า จีนกับสหรัฐเจรจากัน นะครับภายในสามสัปดาห์นะครับแล้วตลาดก็มีความคาดหวัง เห็นไหมครับว่าตอน bottom วันที่เจ็ดเมษายนนะครับนะ เจ็ดเมษายนนะครับแต่ละท่านทำอะไรกันอยู่บ้างนะตอนนั้นนะฮะ นะครับซึ่งส่วนของผมก็มีคลิปอยู่แล้วพวกคลิปเป็นหลักฐานที่มันมันมันแก้ไขไม่ได้นะครับก็อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ นะไปค้นดูกันได้ในช่องผมนะฮะวันที่เจ็ดเมษายนผมคิดยังไงบ้างนะครับ วันนั้นเป็นวันหยุดพอดีนะครับจำได้นะครับเพราะว่าพาลูกไปแคสงานพอดีนะครับแล้วก็อัดคลิปนะครับ ผ่านไปสามสัปดาห์หลังจากนั้นครับช่วงต้นเดือนเมษายน จีนกับสหรัฐก็เจรจากันตลาดก็ฟื้นตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยใน stage ที่สามต่อจากเนี้ย ผมก็จะรอดูครับว่าจะคุยกันเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันมีไทม์ไลน์อีกอันหนึ่งอยู่ก็คือว่าคือการเจรจาในรอบที่แล้วที่เขาไปเจรจากันที่สเปนหรือที่ไหนจำไม่ได้แล้วนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ มันจะมี deadline ประมาณวันที่สิบพฤศจิกา ดังนั้นมันหมายความว่าการขึ้นภาษีรอบนี้นะครับแบบกระทันหันเนี่ยนะครับ โดยพุ่งเป้าไปที่เรื่องของ rare earth นะครับไม่มีอะไรเลยครับ rare earth ล้วนๆนะครับ นะฮะเรื่อง rare earth ดังนั้นเนี่ย ไอ้เรื่อง rare earth นี่ก็เคยพูดกันมาแล้วตอนเดือนสิงหาคม นะครับ ดังนั้น สองเรื่องนี้มันจะต้องมารวมกันแล้วก็คือว่าการเจรจาภาษีเดิมซึ่งจะมีอ่าซึ่งจะหยุดขึ้นภาษีระหว่างกันเนี่ยนะครับแล้วมาประมวลผลกันใหม่เนี่ยมาประเมินกันใหม่เนี่ย ตอนวันที่สิบพฤศจิกา แล้วก็จะ top up เรื่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยการเจรจาจะต้อง จะต้องเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ต้องรวดเร็วมากขึ้นนะครับ <coughs> นั่นคือความคิดของผมนะ ดังนั้นเนี่ยวัน stage ที่สี่ครับ สินค้าบางอย่างถูกยกเว้นไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ นะครับเซมิคอนดักเตอร์นะครับ นะต่อมาเนี่ย ในตุลาคมเนี่ยมีโอกาสจะเกิดอีกถ้าเกิดจีนส่งสัญญาณตอบสนองในเชิงบวกเห็นไหมครับคือถ้าเป็น pattern เดิมอ่ะ ถ้าเป็น pattern เดิม stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง stage ที่สาม stage ที่สี่เนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นได้ไหม ก็มีถูกไหมครับเพราะก็คือตั้งภาษีสูงไว้ก่อน แล้วมาเจรจาทีหลัง นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดตลาดรู้ทันตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเดาว่านะ ผมเดานะเดาว่านะ นักการเงินกันเองเขาก็ต้องรู้อะนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะนะครับทีนี้ต่อมา stage ที่ห้าครับตลาดก็ผ่อนคลาย นะครับดังนั้นต้องรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับนะซึ่งผมก็ก็ต้องใช้ประสบการณ์จากตอนเมษายนนะครับมาช่วยในครั้งนี้ นะครับนะ ทีนี้ในรอบเมษายนครั้งที่แล้วครับตลาด panic ประมาณสองสัปดาห์จริงๆก็ประมาณห้าวันนั่นแหละ สี่ห้า วันนะครับแล้วก็ฟื้นตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นเริ่มมีข่าวการเจรจาและเริ่มเลื่อนภาษีบางส่วนนะครับหุ้นก็ rebound แรงนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกก็คือสัปดาห์หน้านี่แหละ ก็คือรอดูก่อนก็คือเผลอๆอาจจะจันทร์อังคารน่ะเพราะอย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ คือไอ้เรื่องพุ่งเป้า rare earth อะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่ามันเคยมีเรื่องกันอยู่แล้วนะครับ rare earth นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเจรจากันไหมกันยังไงนะครับนะฮะ ดังนั้นในความคิดของของผมมันนะก็คือว่าขึ้นภาษีเพื่อเจรจา ผมคิดอย่างนั้นนะแต่ทีเนี้ย ในในผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยอ่ะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าเราอ่ะโดนซ้ำมาก่อนเราโดนมาก่อนแล้วเรื่องเดลต้า เห็นไหมครับนะ ดังนั้นโชคดีมากที่วันจันทร์เป็นวันหยุดนะครับ โชคดีมากนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าตลาดเอเชียคงตอบสนองในเชิงลบแน่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีว่าอ่าพอ Pre-Open ของวันจันทร์เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นผมก็ลุ้นประเด็นนี้อยู่นะครับหมายว่าจะฟื้นตัวได้นะครับนะเพราะไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับแล้วก็พุ่งเป้าแค่จีนเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบขึ้นภาษีหว่านแหไปไปทั่วโลกไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับนะแต่โอเคล่ะนักการเงินก็กังวลแหละว่าเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นอะไรอีกตาม step ของนักการเงินนะนะอันนี้ก็เข้าใจได้ นะครับนะแต่สิ่งที่ เข้าใจลำบากก็คือหุ้นไทยนั่นแหละครับนะเพราะอย่างที่เห็นครับว่าผลกระทบของเดลต้าเนี่ยมันมันมันสร้างแรงกระเพื่อมนะครับ นะก็เมื่อวานก็เห็นได้ชัดนะครับใครดูข้อมูลอยู่ก็ชัดแหละนะครับว่าเดลต้ากระทบเซ็ต กี่จุดนะครับแล้วก็ Impact ของเดลต้าเนี่ย Market Cap สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกนักการเงินไทยอ่ะจะขายเดลต้าให้ลงไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณคิดดูว่าเดลต้าจะต้องลงไปเท่าไหร่ นะครับแล้วคุณต้องคิดต่อด้วยนะว่าเดลต้าลงไปเท่าไหร่เนี่ยแล้วหุ้นตัวอื่นๆจะทานไหวไหม คำถามต่อมาคือแล้วเมื่อถึงวันนั้นน่ะเจอความเสี่ยงเชิงระบบขึ้นมาคุณคิดว่าหุ้นไทยจะต้านไหวไหมเห็นไหมครับมันมันศึกสองด้านไง เพราะว่าคุณสร้างศึกในขึ้นมาเองคือคุณคุณสร้างศึกของเดลต้าขึ้นมาเองคือถ้าเกิดปล่อยให้เดลต้าเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรแบบไม่ต้องไปตั้งกฎอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ตามสภาพไงครับ นะฮะ แต่พอพอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะหุ้นในประเทศกันเองก็อึดอัดอีกเพราะเดลต้ากดดันตลาดใช่ไหมอ่ะแล้วไหนจะมีเรื่องความเสี่ยงเชิงระบบต่างประเทศอีกเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันมันมีเงื่อนไขเยอะหุ้นไทยอ่ะนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงแนะนำลูกค้าไปไปอยู่ในหุ้นต่างประเทศดีกว่าอ่ะตั้งคำถามอย่างเงี้ย เนี่ยคุณไปเจอความเสี่ยง NVIDIA ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับคุณเจอ Delta ผมถามว่าระดับ Delta กับ NVIDIA คุณว่าคุณมั่นใจอะไรมากกว่ากันน่ะ ถูกไหมครับ ประเด็นมันอยู่เท่านี้แหละคือไหนๆจะเสี่ยงอ่ะ คือถ้าจะเสี่ยงทั้งทีอ่ะเสี่ยงในความเสี่ยงที่มันเข้าใจได้ดีกว่า ในความคิดของผมนะผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ผมคิดอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เราดำเนินการคือเราคิดแล้วเราทำแล้วก็มีผลลัพธ์นะครับนะเรามีผลลัพธ์แบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดแบบเนี้ย นะครับก็ผลลัพธ์มันออกมาแบบเนี้ยเออนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับ ทีเนี้ยพอมาดูหุ้นไทยเนี่ย นะครับดูแต่กราฟ pure ๆอ่ะนะ คือไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้ชี้เป้าให้ดูครับว่า indicator มัน overbought นะครับซึ่งเหตุการณ์เดลต้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเห็นไหมคือมันจะเกิดวันไหนก็ได้อะนะครับนะไอเรื่องเดลต้าแล้วกดดันเซ็ตนะครับเพราะอย่าลืมครับว่าสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คือมัน overbought อยู่แล้ว แล้วก็พยายามจะปรับตัวขึ้นไปเนี่ยผมก็พูดอยู่ตลอดครับว่าเออลุ้นให้ตลาดขึ้นนะแต่ขึ้นเพื่อลดน้ำหนักการลงทุนนะ นะครับดังนั้นตรงนี้มันมันมันสำคัญเพราะว่ามันมันมีเงื่อนไขแบบนี้ไงครับคือถ้าไม่มีเดลต้าซะมันก็วิเคราะห์ไม่ยากก็โอเคก็ลุ้นขึ้นไป นะครับให้มี fund flow เข้ามาอะไรเงี้ยแต่พอมีเดลต้ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะทีนี้พอมาถึงตรงนี้ครับ จะเห็นครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบสัปดาห์มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ จุด ดังนั้นเนี่ย ทางที่ดีเนี่ยในช่วง สองสัปดาห์ต่อจากนี้หรือว่าตลอดเดือนตุลาคมเนี่ย มันก็ไม่ควรจะต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบสัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่ำกว่าสิบสัปดาห์เมื่อไหร่เนี่ยสัญญาณมันไม่ดีแล้วครับ สัญญาณไม่ดีแปลว่าอะไร แปลว่าไอแนวโน้มเริ่มที่เริ่มขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าสิบ เนี่ยนะตั้งแต่ตอนเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับไอ้ที่มันขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าสิบ ขึ้นมาถึงจนถึงวันนี้เนี่ย นะครับมันกำลังจะมีปัญหาแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยในแรงเงาสีแดงเนี่ยนักลงทุนจะเห็นนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับขึ้นมาประมาณ สองร้อยจุดนะครับจาก หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อย จุด รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับขึ้นมาประมาณสองร้อยห้าสิบจุดโดยประมาณนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอขึ้นมาแบบนี้แล้วแล้วดัชนีไม่ไปต่อไหมครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยสมมุติถ้าเกิดทะลึ่งปิดต่ำมาเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเนี่ย คุณจะเห็นครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยมันก็จะค่อยๆแคบลงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยในระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับตลาดหลุดลงไปเลยอย่างเงี้ยแล้วจนเส้นค่าเฉลี่ยห้า ห้า ห้ากับสิบเนี่ยเกิดเดสคอร์สอย่างเงี้ยเสร็จเลยครับ เพราะมันเป็นภาพรายสัปดาห์ไงมันไม่ใช่ภาพรายวัน นะครับดังนั้นพอมันเป็นรายสัปดาห์เสร็จแนวโน้มมันมันมันมีความสุ่มเสี่ยงเลยนะครับอันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่อ่ะทีนี้มาดูเทรนด์อย่างเทรนด์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันหลุดมันหลุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะตอนนั้น ตอนนี้เนี่ยเทรนด์อยู่ที่ประมาณหนึ่งสองสองห้า เห็นไหมดังนั้น indicator นี่มันต่างกันน่ะเส้นกราฟเส้นค่าเฉลี่ยกับ indicator อื่นนี่มันต่างกันน่ะ ผลของการตีความต่างกันอ่ะบางคนบอกว่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดหลุดหนึ่งหก หนึ่งสองหกสี่เนี่ยผมก็อาจจะลดพอร์ตก็ได้นะ มันก็จะมีส่วนต่างอยู่ประมาณยี่สิบจุดถูกไหมครับอ่าโอเคคุณก็ดูไปแต่สมมุติถ้าคนไม่อยากจะขายฉันไม่อยากขายฉันไปรอดูหนึ่งสองสองห้าก็ได้ถ้าคุณจะแบกความเสี่ยงอีกหกสิบจุดก็ตามสบาย ต่างคนต่างคิดคิดไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่ว่ากันเพราะสุดท้ายก็ต้องไปดูที่ผลลัพธ์ ถูกไหมครับต่างคนต่างคิดเพราะว่า indicator แต่ละตัวมันให้แสดงผลไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ นะ indicator มันมันมันแสดงผลแตกต่างกันนะครับแต่แนวโน้มมันก็เหมือนกันนะการแสดงผลเพื่อตัดสินใจซื้อถือขายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยในในภาพต่อจากนี้เนี่ย พอตลาดมัน overbought อยู่แล้วแล้วสิ่งที่ผมประเมินแล้วก็คาดหวังคือคาดหวังให้ขึ้นนั่นแหละแต่ในเมื่อมันได้เท่านี้ก็คือประมาณนี้เพราะคุณอย่าลืมนะเดลต้าอาจจะปิดประตู upside SET Index ไปแล้วก็ได้นะ นะครับ นะครับเหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับคุณไปเทียบเซตกับเดลต้าได้เลยนะครับนะเพราะว่าพอเทียบเซตกับเดลต้าเนี่ยมันเห็นได้มันเห็นได้ชัดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เดลต้าที่ประคองราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอะครับ ตอนช่วงหนึ่งเดือนนั้นก็คือตุลาตุลาปีสองพันยี่สิบสี่จนถึงพฤศจิกาสองพันยี่สิบสี่อ่ะ ตอนนั้นอะ SET Index ลงมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็แกว่งอยู่ประมาณนี้แหละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็แกว่งลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับดังนั้นเนี่ยตลาดมันไม่ไปไหนเลยนะครับ ตลาดไม่ไปไหนเลยดังนั้นเราอนุมานได้ไหมว่าการที่เดลต้าติด ที สอง เนี่ย อนุมานได้ว่า ปิดประตู upside ของ SET Index ไปเลย นะครับ ปิดประตู upside ของ SET Index ไปเลยนะครับผมอนุมานแบบนั้นนะ โดยการดูกราฟมาเทียบกันนะครับระหว่างเหตุการณ์ของปีที่แล้วนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยเดลต้าขึ้นทีหนึ่งอ่ะน่าจะวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับนะเท่าที่ดูจากกราฟนะอืมนะดังนั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วยิ่งมาเจอเรื่องภาษีด้วยนะครับแต่ก็โชคดีว่าเราเราหยุดวันจันทร์ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยนะครับ ทางสหรัฐกับจีนก็อาจจะเจรจากันก็ได้นะครับใครจะไปรู้ถูกไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ย เจ็ด แปด เก้า เมษาเนี่ยเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ตัวผมเองผมก็ต้องบอกน้องในทีมผมผมก็ต้องบอกตัวเอง ผมก็ต้องบอกลูกค้าด้วยเหมือนกันว่าเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่เราผ่านวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ เมษาเนี่ยมาใช้กับวันนี้เหมือนกัน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับดังนั้นนักลงทุนที่มีประสบการณ์วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับคุณก็ใช้ตรงนั้นแหละเป็นประสบการณ์ในการตัดสินใจครั้งนี้ นะครับนะอย่าอย่าติดตามข่าวแค่ headline อย่างเดียวนะครับลองพิจารณาความเป็นจริงเหตุการณ์ณตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะอย่างย้อนกลับมาตรงนี้อย่างที่ผมได้สรุปให้ฟังว่า stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง stage ที่สาม stage ที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันเป็นยังไงดังนั้นเหตุการณ์เดียวกันนี้มันจะซ้ำรอยตุลาหรือเปล่าเห็นไหมครับดังนั้นค่อยๆคิดใจเย็นๆนะครับนะแต่อย่างอย่างที่ว่าเลยครับ ก็นั่นแหละนะครับเดลต้ามันมารบกวนเห็นไหมครับ ที่เหลือจากนี้ก็รอดูนะครับอันนี้คือภาพสัปดาห์นะส่วนภาพรายวันนะครับอ่าผลจากเดลต้าเห็นไหมครับ ผลจากเดลต้านะครับก็กระโดดลงมานะครับ SET Index ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน นะครับต่ำกว่าหนึ่งสองเก้าสี่นะครับเนี่ยก็ดูไม่ดีแล้วนะซึ่งก็ต้องขึ้นเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยครั้งที่แล้วก็พยายามไถๆขึ้นมาได้ใช่ไหมครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ขึ้นมาก็ overbought อยู่ดี ดังนั้นเหมือนกัน ก็ต้องลุ้นให้ฟื้นให้ได้ ดังนั้นการที่ลุ้นให้ฟื้นให้ได้ มันก็ต้องลุ้นปัจจัยตลาดโลกด้วย นะครับ ทีนี้ต้องลุ้นตลาดโลกแล้วนะครับ นะว่าให้มีปัจจัยบวกหรือความคาดหวังที่ดีขึ้นมานะครับ ทีนี้ในเทรนด์ของรายวันนะครับ ก็จะเห็นครับว่าเทรนด์ของรายวันที่เป็นเส้นสีเขียวๆข้างล่างเห็นไหมเนี่ย เขียวๆข้างล่างเนี่ยนะเนี่ยตีขึ้นมาเนี่ยนะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ <coughs> ดังนั้นเนี่ย หลุดไปก็ดูไม่ดี เห็นไหม ดังนั้นตรงนี้ปัญหาของนักลงทุนเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ SET Index แล้วครับ หุ้นแต่ละตัวเนี่ยหุ้นหลายๆตัวเนี่ย ผมดูในเซ็ตห้าสิบง่ายๆเนี่ย คือเซ็ตที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกันน่ะหุ้นบางตัวลงไปแล้วนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ก็ดีเห็นไหมครับ พี ที ที จี ซี ก็ดีอ่าอย่าง ไอ วี แอล rebound ขึ้นมาลุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนใช่ไหมเอากลายเป็นคุณทำขึ้นภาษีจะยังไงเห็นไหมครับ ปั่นป่วนไม่หมด นะครับนะหรือแม้แต่หุ้นหุ้นแบงค์ที่พยายามจะฟื้นตัว เห็นไหมฮะ นะครับประกาศคงดอกเบี้ยแล้วไล่ราคาขึ้นมาจะยังไงต่อนะ ส่วนกลุ่มพลังงานโดนแน่ๆเพราะน้ำมันลงเมื่อคืนนะครับ ดังนั้นเนี่ยความสุ่มเสี่ยงมันมีไหมมันมี แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่ตลาดมันขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย มันมันมาด้วยเดลต้าแล้วตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะไม่ได้ขึ้นตามมา ตรงนี้แหละมันจะไปกระทบพอร์ตนักลงทุน นะครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่า เดลต้าเดลต้าจะมองในมุมพระเอกก็ได้มองจะมองในมุมผู้ร้ายก็ได้ มาแล้วแต่คุณจะมอง นะครับแต่ผมมองในมุมที่ว่า เดลต้าเขาเป็นไปตามโลกอะนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอไปแล้วว่า มันมีอยู่ของบริษัทเดลต้าไต้หวันเป็นบริษัทแม่ แล้วดูกราฟของเขาสิครับ ไม่ได้ต่างเลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำของ เอ ไอ ดังนั้นเนี่ย สาระสำคัญก็คือว่า ตกลงแล้วเนี่ย เรามาตั้งคำถามกันใหม่ว่า เดลต้ามันมันแพงเพราะราคาเกินพื้นฐาน หรือว่าภาพรวมค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศอ่ะมันห่วยเอง นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามเอาไว้นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยมาพอพอมาถึงตรงนี้เนี่ย เรามาไล่ดูครับว่า year to date เนี่ย นะครับคุณลองคิดดูครับว่าตลาดโลกที่ค่อยๆไต่ไต่ไต่ปุ๊บกระแทกปึ้ง สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ไต่ไต่ไต่กระแทกปึ้ง สามเปอร์เซ็นต์ อย่างครั้งที่แล้วตอนประกาศตอนสองเมษายนไหมครับตลาดลง ตลาดลงเห็นไหมครับ สองเมษามาหกแล้วเจ็ดนะฮะ <coughs> หก เจ็ด นะครับ วันที่หกวันอาทิตย์วันที่เจ็ดวันจันทร์ เจ็ดเมษายนจำได้ปึ้งกระแทกเสร็จปุ๊บ Black Monday กระแทกปึ้งดึงกลับ เห็นไหมครับเนี่ยกระบวนการตรงเนี้ย มันจะเกิดซ้ำรอยอีกไหมนี่ผมก็ตอบไม่ได้ นะครับผมก็ลองไล่ดูเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ผมก็คิดแหมยังคิดในใจนะ นะครับยังยังคุยลูกค้าเลยว่าเออเนี่ยลุ้นสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทยอยลดน้ำหนักนะครับ ใครจะไปคิดนะว่าอยู่ๆแบบ แบบ จะมาแบบนี้เลยนะครับนะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับแต่มันก็พอเข้าใจได้นะครับนะมันก็พอเข้าใจได้นะครับขณะที่ไทยเห็นไหมครับว่า year to date มาเนี่ยเราแพ้ตลาดโลกนะครับแล้วแพ้ตลาดโลกไม่พอในไส้รายละเอียดที่ขึ้นมาตั้งแต่กันยาเนี่ยมันคือเดลต้าตัวเดียวเห็นไหมครับซึ่งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอดูวันจันทร์ นะครับใครอยากไปดูเดลต้าไต้หวันก็เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าเดลต้าไต้หวันจะเป็นยังไง นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูดูหุ้นจีนด้วยนะครับหุ้นเกี่ยวกับ tech ของจีนทั้งหมดว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า อาลีบาบาอาลีบาบาเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ดี อาร์ น่าจะลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีครับที่วันจันทร์เราหยุดนะครับถ้าไม่หยุดก็คงจะ คิดหนักว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าว่าผ่านไปแล้วเนี่ยคลิปนี้อัดวันเสาร์นะครับวันเสาร์หนึ่งวันวันอาทิตย์หนึ่งวันวันจันทร์หนึ่งวันเนี่ย เจ็ดสิบสองชั่วโมงต่อจากเนี้ย การเจรจาจะเกิดไหม นะครับทิศทางข่าวสารจะเป็นยังไงนะครับนะดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับดังนั้นผมแจ้งเตือนเรียบร้อยนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่าผมไม่พูดไม่ได้เพราะว่า indicator มันมันชัดอยู่แล้วนะครับว่าเออลุ้นให้ขึ้นแหละแต่มันก็ overbought นะ เนี่ยดังนั้นมันก็ ขึ้นมาก็ลดน้ำหนักดังนั้นเนี่ยใน brief ที่ผมส่งให้ลูกค้าเนี่ยผมก็ quote ไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นะซึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นในในตอนถัดไปนะครับมันก็จะมีตอนที่ค้างอยู่ที่ผมทำเอาไว้แล้วก็คือว่าความเปราะบางของ SET Index ไอ้นี้ทำเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ scenario ที่ว่าถ้าเกิดเซ็ตลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครจะเจ็บหนักสุดนะครับดังนั้นผมทำ scenario ไว้แล้วนะครับยังไงก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะมาติดตามกันได้นะครับนะก็ลุ้นกันดูครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ นะขอให้ ทุกคนโชคดีขอให้ผมโชคดีขอให้ลูกค้าผมโชคดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ